เที่ยงแล้วนะจ๊ะ รออยู่จ้าลูกค้าจ้า รออยู่เนอะมาอุดหนุนหน่อย ดูเด็กเสิร์ฟนั่งบนโต๊ะแล้วนะคนหัวยึงยึงเที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว วันนี้มีไก่ย่าง ลาบขมต้มแซ่บเหมือนเดิมเจีย
ก็แล้ว
เออ ซุปหน่อไม้ของเราก็มีนะครับ สี่สิบบาท ตลอดสาย
ไก่ย่าง
มะนาว
เขียวเขียว มีลูกเหลืองเหลืองๆด้วยเหลืองมันขี้เจ้าอาวาส
เยี่ยมมากเลยโอ้ยร่วงเลยฮะตวงตวงอ่ะนี่
สีหน้าคนทำ
เอาผักมาให้ด้วย ผักนั่นนะผักใส่ลาบนะลูก ใส่หอมแขกพร้อม ผักหั่นนะ ผักฝอยผักใส่ลาบหน่อยเร็วๆนะ
อันนี้อะไรเนี่ย เนี่ย
ไฟวิกล้องมัน
อืมไอที่ลอยๆอ่ะ
ลอยๆนี่ เออนะใส่เลยไม่ต้องชิม
ไม่ต้องชิมก็รู้ว่าอร่อย
อืมอืม
เอาปากไปเอาจานนี้มาจากไหน
จานลูกค้าไงเอาไปไหนเอาไปส่งเขาเหรอ
อย่าเพิ่ง
ไปไปไป
หยุดเลยเหรอ
อ๋อให้ลุงเขาตายยัง
ถ่ายแล้ว
เออตามนั้นเอามาตังค์มันจะไม่เนียนนะไปเรียนมาใหม่โจะโจะ
โจะไม่โจะ
ไม่โจะนะพอไหมพอไหมใส่ไปเรื่อยๆนะใส่เลย
ถ่ายตรงก็
เออตากล้องก็ไม่รู้เรื่อง นิดนึง
นี่ ถ่ายไปด้วยสิอ่า
อ่า นี่แหละ
ค่อยๆทำเวลาผัก
เดี๋ยวเข้าไป
เก้าอี้ไหมเก้าอี้ไหม
ตากล้องเอ้ย ตากล้องปลาร้าของเรานี่ตวงมาก
เหมือนใช้ได้
สั่งมาจากอีสานเลยเหรอ
ใช่ สั่งมาจากเมือง
สากเขามาตรฐานเนาะใหญ่ดีจังเลยอะเมื่อกี้ตังค์ให้แล้วนะ
อยู่นี่
อยู่ไหน
เนี่ย
ตังเลยอ๋อใจเย็น นิ่งไว้
แล้วปิดร้านกี่ทุ่ม
ปิด
อุ้ยหนูขยับขึ้นข้างบนเลย เออ
ปิดสี่ทุ่ม เมื่อคืนนี้ทุ่มครึ่งปิดไฟดับทั้งคืน
ถ้าดีจะมานั่งวันนี้ดีกว่านะเนี่ย
ตานะมองด้วยว้ามันจะได้สวยๆคนจะได้ดูมั่งเผื่อได้ตังค์
ไลฟ์สดและนั่น ตัดต่อได้
เหรียญยิ่งไม่ขึ้นไม่วิ่งอยู่นี่เหรียญนี่นิ่งกิ๊กเลยนะ
เขาเขาทำยังไงให้เหรียญขึ้น
หืมมันต้องผ่านเกณฑ์ผ่านอะไรเขาหลายๆอย่าง
เขาเข้าไปที่อะไรอ่ะ
นะ
ปวดแขน
ก็
เวลานี้ได้นั่นปุ๋ยมั้งปุ๋ยยาอะไร
ก็เฟซบุ๊กเล่นเฟซบุ๊กก็ได้แล้ว
เอาให้เหมือนเมื่อวานนี้นะ
นะ
เมื่อวานเมื่อคืนนี้โทรมา
ฮะ
โทรมาว่าส้มตำยายจุ๋ยว่าไฟดับก็ต
อะไรนะ
ยายจุ๋ยว่าไฟดับ
เออไฟดับนะ
ก็เลยไม่มาก็ไปซื้อหน้าเซเว่นแฟนว่ากินไม่ได้ว่ะ
มาทำไม
ไม่อร่อย
ใส่ชูรสน้อยดีกว่า
เหรอ
ก็ไม่อร่อยเท่าร้านเราใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ่ะชิม
ได้แล้ว
อืม บอกเลยขี้แตกแน่นอน
พอไหม
แต่ปลาร้าหน่อยได้ไหม
ได้
อร่อยอ่ะ
กับน้ำปลาร้าแม่บุญลำ
โอเค
ตักใส่จ้า
ไม้แก้วปะ
นะ
ไม้แก้ว
อะไรอ่ะ
บอกแกอย่างนั้นแหละ
อ่า
แกชื่ออะไรนะตาเย็ดเหรอ
ใช่อะอะไรนะเขาว่าอะไร
ไม่รู้
เอาอะไร
อ่าพอลูกปิด
แกเอาอะไร
ข้าวเหนียวนะบ่กินนี่บ่ตำบักหุ่งอะบ่โอเค เอาแก้วน้ำแข็งให้พี่หน่อยเร็วนั่ง กดพัดลมสาย
แก้น้ำแข็ง
นั่งให้ก็ได้ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
ข้าวเหนียว
ตำบักหุ่งเผ็ดบ่โอเค
น้ำแข็งไหม
ประเดิมแล้วหนึ่งโต๊ะ ไม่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 พี่